สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ วันที่ 16 เดือน 6 พศ 2568 นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พศ 2568 นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของแม่ชัยภูมินะครับพี่น้อง แม่ชัยภูมิหรือว่าแม่ภูเขียวเด้อพี่น้องเด้อแม่ชัยภูมิหรือว่าแม่ภูเขียวนะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้แนวทางจากแม่ภูเขียวด้วยครับวันนี้อาจสิมานำเสนอให้กับ FC ทางช่องนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พศ 2568 นะครับ แนวทางของแม่ภูเขียวนะครับ หรือว่าแม่ชัยภูมิ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 15 นะครับเฮามาเบิ่งแนวทางของแม่ชัยภูมิ หรือว่าแม่ภูเขียวกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นนะครับเฮากลับมาเบิ่งกันก่อนสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเฮามาเบิ่งครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ วันที่ 16 เดือน 6 พศ 2568 สูตรชนสูตรนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นสิบ่อ่านเด้อพี่น้องเด้อให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอไว้จะเบิ่งกันนะครับ แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งกันครับพี่น้องสำหรับสูตรชนสูตรนะครับสูตรชนสูตรเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานะครับพี่น้อง สูตรชนสูตรนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาครับเบิ่งครับ อันนี้เป็นแนวทางเป็นสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นสูตรที่ 1 เด่น 3 รอง 0นะครับพี่น้องเด่น 3 รอง 0นะครับสูตรที่ 2 5 กับ 9 สูตรที่ 3 8 กับ 9นะครับพี่น้อง 8 กับ 9 สูตรที่ 4 2 6 7นะครับ 2 6 7 สูตรที่ 5 6 5 7นะครับ 2 6 7 ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 7นะครับพี่น้อง ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ7นะพี่น้องเด้อสำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ตะเบิงครับพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้ตะเบิงนะครับมาดูชุดที่ 1 ของเซียนขอนแก่นนะครับ สูตรชนสูตรนะครับ สูตรชนสูตร <coughs> ชุดที่ 1 นะครับพี่น้อง หลัก 10 2 6 7 นะครับ หลัก 10 2 6 7 หลักหน่วย 2 3 4 นะครับ หลัก 10 เน้นไปที่ 6 กับ 7 หลักหน่วยเน้นไปที่ 3 กับ 4 นะครับ มาเบิ่งพี่น้องจับคู่นะครับ 6 3 6 4 6 6 3 6 4 7 3 7 4 นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นไปที่ 6 3 6 4 7 3 7 4 ส่วนตัวกันนะพี่น้องเด้อตัวกัน 6 2 7 2 นะครับพี่น้อง ตัวกัน 6 2 7 2 นะครับ เบิ่งเอาไว้ครับพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ สูตรชนสูตรบนล่างนะพี่น้องเด้อสิเดินต่อบ่ครับเอามาเบิ่งกัน มารอลุ้นสำหรับวันที่ 16 นะครับ เวลา 15:45 นาทีนะครับ เวลา 15:45 นาทีนะครับ รัฐบาลเพิ่นสิประกาศผลมื้ออื่นแล้วเนาะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 6 3 6 4 7 3 7 4 นะครับ กันก็คือ 6 2 7 2 นะครับ เน้นที่ 4 คู่นี่ครับพี่น้อง เน้นที่ 4 คู่ อันเน้นให้ 4 คู่ 6 3 6 4 7 3 7 4 ตัวกันก็คือ 6 2 7 2 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ ดูกันต่อนะครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันชุดที่ 1 ผ่านไปนะพี่น้องเนาะมาดูชุดที่ 2 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เลขประจำเดือนชุดที่ 2 นะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องหลัก 10 2 3 4 หลักหน่วย 6 7 8 นะครับ หลักหน่วย 6 7 8 หลัก 10 2 3 4มาเบิ่งครับจับคู่นะครับพี่น้อง 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้หลัก 10 ไปที่ 3 กับ 4 หลักหน่วยไปที่ 6 7 8 นะครับ จับคู่จอนี้เน้นไปที่ 3 4 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 ได้พี่น้องเด้อ นี่คือตัวที่เซียนขอนแก่นเน้นให้นะครับพี่น้อง ส่วน 2 6 2 7 2 8 FC มักกะจัดได้คือกันครับพี่น้อง จัดได้คือเก่าครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดที่ 2 เลขประจำเดือนนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาตามกันต่อนะครับพี่น้องสำหรับตาใจดีโคราชนะครับ ตาใจดีโคราชเด่นบนล่างนะครับ หลัก 10 ก็คือ 3 กับ 2 นะครับ หลักหน่วย 0 1 7 นะครับ จับคู่ 3 0 3 1 3 7 2 0 2 1 2 7 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 3 1 3 7 2 1 2 7 นะครับสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ 31 37 21 27 นะครับเน้นให้เลยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้นะครับพี่น้อง สำหรับ แนวทางของตาใจดีนะครับพี่น้องเด้องวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ ตาใจดีให้มากะเข้าที่52เด้อพี่น้องเด้อเข้าที่ตรง52เข้าที่52นะครับ FC อาจจะบ่เห็นนะครับแต่เซียนขอนแก่นเห็นนะครับเพราะว่าตาใจดีโคราชส่งมาให้นะครับเซียนขอนแก่น ว่างบ่ทันนะครับพี่น้องลืมครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับ FC ท่านใดบ่ทันก็อย่าลืมกดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปนะครับพี่น้อง เก็บไว้ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องสำหรับตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่16นะครับเดือน6พ.ศ. 2568วางให้วันที่14นะพี่น้องเดือน6นะครับ สำหรับแนวทาง ต่อไปก็คือแนวทางของแม่ชัยภูมิหรือว่าแม่ภูเขียวนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เดือน6พ.ศ. 2568แม่ภูเขียวหรือว่าแม่ชัยภูมินะครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณนะครับ แม่ภูเขียวนะครับพี่น้องเนาะที่ ให้ความเมตตานะครับกับทางช่องนะครับพี่น้องแบ่งปันนะครับพี่น้อง แบ่งปันนะครับทางช่องนะครับเซียนขอนแก่นกาสิได้นำเสนอนะครับเป็นสะพานบุญนะครับFC ทางช่องต่อไปนะครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันครับ สำหรับ จับคู่นะครับเพิ่นจับคู่ให้มาให้เลยนะพี่น้องเนาะ FC ทางช่องกับเบิ่งเอาตามนี้ครับพี่น้อง สังเกตง่ายๆครับพี่น้อง17 18 27 28 37 38เด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นเห็นเพิ่นขีดเส้นใต้17นะครับ017นะครับพี่น้องก็คงที่เน้นที่0เน้นที่17นะพี่น้องเนาะ2ตัวส่วน2ตัวอีกชุดหนึ่งก็คือน่าจะเป็นที่37นะครับพี่น้อง17 37นะครับ ที่ แม่ภูเขียวเพิ่นเน้นให้นะครับพี่น้องเนาะเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ มาเบิ่งครับ17 18 27 28 37 38เน้นไปที่17กับ37เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เซียนขอนแก่นเห็นแนวทางของ เพิ่นขีดเส้นใต้ให้นะครับก็ น่าจะเป็นเน้นเนาะพี่น้องเนาะ มาดูชุด3ตัวนะครับพี่น้อง3ตัวนะครับพี่น้องเด้อ036 037นะครับ036 037 017 แล้วก็ 993 867 นะครับพี่น้อง 036 037 017 993 แล้วก็ 867 นะครับ สำหรับแม่ชัยภูมิหรือว่าแม่ภูเขียวนะครับ เพิ่นเน้นให้ 3 ตัวที่ 037 นะครับพี่น้อง 037 แล้วก็ 017 นะครับ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คืนนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็ฝากพี่ตอนน้องไว้นะครับ สำหรับรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ เก็บไว้ดีๆ นะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางนะครับ นำไปพิจารณากันนะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของแม่ภูเขียวนะครับ เซียนขอนแก่นก็ดีใจขอบบุญขอบคุณนะครับ ในการที่จะได้นำมาแบ่งปันนะครับ แนวทางของแม่ภูเขียวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคืนนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็คลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับนะครับ